สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องข่าว Channel นะครับกับผมนครินทร์ศรีเลิศนะครับวันนี้เรามาพบกันนะครับในเรื่องของการพูดถึงข่าวข่าวหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยเพราะว่าล่าสุดนั้นบริษัท กูเกิล นะครับได้ประกาศแผนที่จะลงทุน Cloud นะครับแล้วก็ Data Center ในประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะเป็นการลงทุนในธุรกิจดิจิตอลนะครับต่อไปถึงปี 2572 เป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับลงทุนถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 3.6 หมื่นล้านบาทนะครับคือการประกาศการลงทุนเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาในการที่จะ มีการติดต่อนะครับแล้วก็เจรจากับประเทศไทยนั้นมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า1ปีนะครับถ้าเราจำได้ในตั้งแต่สมัยอดีตนายกเศรษฐานะครับก็ทุกครั้งที่เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีการไปคุยกับผู้บริหารของ Google นะครับเราเห็นข่าวที่ผู้บริหารของ Google นะครับมีการตั้งคณะทำงานร่วมกับประเทศไทยแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็มีการประกาศในเรื่องของเสาหลักนะครับในการที่จะลงทุนสนับสนุนการลงทุนตอนนั้นประกาศ4เสาหลักด้วยกันนะครับแล้ววันนี้ก็มีการปรับปรุงบางส่วนนะครับแล้วก็ประกาศแผนการลงทุนนะครับ วันนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยช่วงเย็นนะครับประมาณ 5:30 6 โมงนะครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการหารือนะครับกับ คุณลูสโพลัสนะครับซึ่งมีตำแหน่งก็คือเป็นประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Alphabet นี่ถือว่าเป็นบริษัทแม่ของ Google อีกทีหนึ่งนะครับก็คนนี้เป็นประธานที่คุมด้านการลงทุนนะครับก็ทำให้เมื่อมีชื่อของคุณลูสโพลัสนะครับที่จะเดินทางมาพบกับนายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับสื่อหลายฉบับด้วยกันทั้งไทยและก็ต่างประเทศก็คาดการณ์นะครับว่า Google นั้นคงจะได้เวลาที่จะประกาศแผนลงทุนในประเทศไทยเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราจำได้มันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับในการที่เดินทางของ Google มานะครับในผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมายังประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็มีการประกาศแผนลงทุนไป ในมาเลเซียนะครับในอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่ายังประเทศไทยนั้นยังไม่เห็นนะครับว่าตัวเลขลงทุนจริงๆนั้นจะเท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดนะครับหลังจากมีการผ่านระยะเวลาในการคุยกันนะครับแล้วมีการตกลงในเรื่องของมูลค่าการลงทุนวันนี้นะครับคุณลูสโพลัสนั้นก็ประกาศเองเลยนะครับในเวทีที่ เสร็จสิ้นจากการหารือกับนายกรัฐมนตรีนะครับก็ลงมาที่ตึกสันติไมตรี ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็มีพิธีที่นายกรัฐมนตรีนั้นเลี้ยงอาหารเย็นนะครับเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารนะครับก็มี แขกจากแวดวง IT นะครับมาเนี่ยทั้ง ในประเทศนะครับ แล้วก็ต่างประเทศบางส่วนนะครับ แล้วก็บางส่วนก็มาจากสถานทูตนะครับ ก็มีคนที่มีชื่อเสียงหลายคน นะครับ ก็มาฟังข่าวดีอันนี้ด้วยกันนะครับ ซึ่งแผนวันนี้นะครับ เมื่อประธานการลงทุนของ Alphabet มาเองนะครับ ก็ประกาศแผนให้เห็นชัดเจนเลยว่าในช่วงของการลงทุน 5 ปีนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเนี่ยตั้งแต่ปี 2567 ปีนี้เลยนะครับ ไปจนถึงปี 2572 Google นั้นจะใส่เม็ดเงินลงทุนเข้ามาในไทยนะครับ ประมาณ 36,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาภาพให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มีบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ไปทำข่าวมาด้วยนะครับ ที่งานนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูภาพไปด้วยกันนะครับ จะได้เห็นเรื่องของความเคลื่อนไหวว่าที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นนะครับ มีการ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพการจับมือกันนะครับ ของคุณลูสนะครับ กับ นายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นคำว่า36 billion ไทยบาทนะครับ ก็คือ 36,000 ล้าน นะครับ ในเรื่องของการลงทุนส่วนนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูรูปต่อๆไปนะครับ นะครับ ก็บรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่าง ชื่นมื่นนะครับ มีผู้บริหารของทาง Google เองนะครับ แล้วก็มี นายกรัฐมนตรีนั้นนำคณะรัฐมนตรีมาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศงานนี่ก็จะเป็นเหมือนงานดินเนอร์นะครับ ที่เป็น ยืน แล้วก็ฟังนะครับ ในเรื่องของการที่ประกาศแผนการลงทุนนะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะมีคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับ มีปลัด จากกระทรวงต่างๆนะครับ มี รัฐมนตรีหลายท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ อันนี้รัฐมนตรีศึกษานะครับ ก็อันนี้เห็นก็จะเป็นนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีนะครับ ตอนนี้เป็นรองประธานที่ปรึกษานโยบายของนายกนะครับ ก็ Google นั้นก็บอกนะครับ ว่าการลงทุนครั้งนี้นั้นก็จะช่วยในการพัฒนาศักยภาพนะครับของ AI ในประเทศไทยนะครับ ให้สอดคล้องกับเรื่องของทิศทางการพัฒนาของ Google ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าการลงทุน 36,000 ล้านนั้นจะสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจอะไรได้บ้างนะครับ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรูป แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็น วันประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ นี่ที่มีการ ลงทุนในครั้งนี้นะครับ อันนี้นะครับคุณจรีพรนะครับจาก WSA นะครับ WSA ตอนนี้ก็เป็นบริษัทที่เป็น Tech Company นะครับ ที่นอกจากการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังใช้ในเรื่องของเทคโนโลยี AI นะครับ เข้ามาพัฒนาเรื่องของ ธุรกิจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเติบโตไปในเรื่องของเทคโนโลยีด้านนี้ด้วยนะครับ นะครับนี่ก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเลขาธิการ BOI นะครับ นี่รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็นายกวันนี้ก็กล่าว speech นะครับก็บอกว่าขอบคุณนะครับในการตัดสินใจที่จะลงทุนในประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศไทยก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าในการที่ Google เลือกการลงทุนในประเทศไทยเนี่ยเรายังมีนโยบายที่สนับสนุนธุรกิจด้านนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งเรื่องของการจัดหาไฟฟ้าสะอาดนะครับก็คือ Direct PPA ซึ่งอันนี้ธุรกิจที่จะมาลงทุนเรื่องของ Data Center หรือว่าที่จะมาลงทุนทำคลังข้อมูลขนาดใหญ่นะครับเป็น Cloud เป็น digital cloud พวกนี้นะครับก็จะต้องการที่จะใช้ไฟจำนวนมากแต่ไฟจำนวนนี้นะครับเพื่อเป็นการที่ไม่ทำให้เกิดโลกร้อนนะครับก็ต้องการใช้ไฟสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปในเรื่องของการทำไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหรือว่าพลังงานลมอะไรพวกนี้นะครับก็จะถือว่าเป็น priority นะครับที่จะจัดหาให้กับนักลงทุนในกลุ่มนี้นะครับ นายกก็ให้ความมั่นใจกับนักลงทุนนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับนี่ก็คุณลุสโพลัสนะครับก็พนมมือไหว้นะครับน่ารักทีเดียวนะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีของเราก็ไหว้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ดูนะนายกเนี่ยดูในรูปนี้เนี่ยไหว้สวยสู้ฝรั่งไม่ได้นะครับคุณลุสโพลัสนั้นเหมือนไหว้สวยกว่า นะครับ ก็ นี่นะครับ ในภาพอันนี้ก็เป็นช่วงที่นายกรัฐมนตรีนั้นเดินดูบูธนะครับในเรื่องของการพัฒนา AI ที่จะเข้ามาช่วยในประเทศไทยนะครับการลงทุนครั้งนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม ศักยภาพในการนำ AI มาใช้ประโยชน์นะครับทั้งด้านการแพทย์การศึกษาและสาธารณสุขนะครับ นี่ครับก็เป็นภาพรวมกันนะครับใน backdrop ด้านหน้านะครับหลายๆคนนะครับก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับก็มีรัฐมนตรีท่องเที่ยวรัฐมนตรีช่วยคมนาคมด้วยนะครับในภาพนี้ นะครับก็เป็นภาพอย่างนี้ครับถ่าย backdrop ร่วมกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์นะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดว่าเรื่องของการที่ Google นั้นลงทุน อะไรบ้างนะครับในไทยแล้วมันเกิดผลอะไรบ้างนะครับในการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ต้องพูดถึงนะคนที่ทำให้ดีลนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับก็อย่าลืมอดีตรัฐมนตรีเศรษฐานะครับอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งก็เป็นคนที่ประกาศความมุ่งมั่นมาตลอดว่าจะนำ Google นั้นมาลงทุนในประเทศไทยให้ได้นะครับตอนนี้ Google มาแล้วนะครับแต่ว่าอีกรายหนึ่งที่ยังคุยกันอยู่แต่ถ้าจะลำบากหน่อยก็คือ Tesla นะครับเพราะ Tesla นั้นก็คงจะต้องมีการปรับแผนการลงทุนนะตอนนี้เรื่องของ รถ EV นั้นไม่ได้ดีเหมือนตลาดนั้นไม่ได้ตอบรับดีเหมือนช่วงแรกๆที่ผ่านมานะครับตอนนี้นั้นยอดขายรถไฮบริดมันจะดีกว่าแต่เอาแหละนะครับก็คือตอนนี้บริษัทระดับโลกอย่าง Google นั้นเข้ามาลงทุนในไทยนะครับ นะครับ เรื่องของให้เพื่อนๆดูภาพ ไปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนนี้นะครับ ที่ Google นั้นประกาศการลงทุนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้เพื่อนๆดูอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เป็นส่วนที่ข้อมูลที่เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวดูส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ คือการประกาศการลงทุนเนี่ยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเราบอกว่ามีเรื่องของ 4 แผนนะครับ แต่ว่าวันนี้ปรับเหลือ 3 แผนนะครับ ก็คือการลงทุน AI เทคโนโลยี Google นะครับ ก็อยู่บนหลักการที่ จะทำให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีนี้มากขึ้นนะครับ จะเน้นใน 1 ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่ขับเคลื่อน AI นะครับ 2 ผลักดันเศรษฐกิจให้มีความพร้อม นะครับ ด้าน AI แล้วก็ 3 นะครับ ก็คือส่งเสริมการ ใช้ AI เพื่อประโยชน์สาธารณะมากขึ้นนะครับ ทีนี้การลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่จะขับเคลื่อน AI นะครับ ตะกี้เราบอกไปแล้วว่าลงทุนประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับ 3.6 หมื่นล้านบาท ซึ่งจะสร้าง Data Center และ Cloud Region นะครับ ในภูมิภาคเนี่ยแห่งแรกในประเทศไทยให้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะครับ คือแต่กี้ในข้อมูลที่เราเห็นอาจจะมีบอกว่าที่กรุงเทพกับที่ชลบุรีนะครับ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ในเรื่องของแผน ในแผนที่จะลงทุนในพื้นที่ไหนนะครับ แต่ว่าก็คิดว่า Google นั้นคงดู พื้นที่ไว้แล้วนะครับ ว่าจะลงทุนในพื้นที่ไหนนะครับ ในส่วนที่2นะครับ เมื่อลงทุนแล้วก็จะเกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจที่เกิดจาก AI เนี่ยนะครับ 1.4 แสนล้านบาทนะครับ หรือว่าประมาณ 4 billion USD นะครับ ก็คือประมาณ 4,000 ล้านดอลลาร์ จะเห็นนะครับว่าใส่เม็ดเงินลงไป 1,000 ล้าน ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนั้นเกิด 4,000 ล้านนะครับ เราก็จะจ้างงานได้ 14,000 ตำแหน่งต่อปีนะครับ โดยเฉลี่ย แล้วก็ตั้งแต่ปี 2568 ปีหน้าเป็นต้นไปเลยนะครับ การพัฒนา AI ของ Google นั้นจะทำให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า 14,000 ปีละ 14,000 คนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า เยอะทีเดียวนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ไปจนถึงปี 2572 นะครับ ที่ผ่านมานะครับ Google ก็บอกว่า ได้มีการลงทุนนะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะด้านดิจิตอลให้คนไทยนะครับ ตั้งแต่ปี 2019 นั้นประมาณ 3.6 ล้านคน นะครับ ก็มีคนที่ ผ่านการอบรมต่างๆนะครับ ในหลักสูตรต่างๆที่ Google นั้นช่วยสนับสนุนนะครับ มีถึงมากกว่า 1,500 คนนะครับ แล้วก็ 85% ของผู้อบรมนั้นมีใบรับรองทักษะอาชีพนะครับ ทำให้เวลานั้น ได้รับการยอมรับนะครับ แล้วก็มีการที่
สามารถที่จะปรับขึ้นค่าจ้างค่าแรงได้นะครับ เพราะมีทักษะด้าน AI มากขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ จากคนที่เป็น คนที่ร่วมกันพัฒนานะครับ ในมหาวิทยาลัยอย่างมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ คณะศึกษาศาสตร์นะครับ แล้วก็มีโรงเรียน ที่เชียงใหม่นะครับ ก็นำหลักสูตรพวกนี้ไปใช้ประยุกต์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับว่า เอามาใช้อะไรนะครับ อันนี้มีประโยชน์ทางด้านการแพทย์นะครับ เอามาในการช่วยรักษาคัดกรองนะครับ อันนี้เป็นรักษาคัดกรอง ในโรคตานะครับช่วยทดแทนเรื่องของการที่ช่วยจักษุแพทย์นะครับ เพราะว่าจักษุแพทย์ในประเทศไทยนั้นยังมีน้อยอยู่นะครับ เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใช้ AI เพื่อ วิเคราะห์นะครับในเรื่องของ ARDA นะครับที่ใช้ Solution AI คัดกรองภาวะเบาหวานขึ้นจอตานะครับ ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานที่อาจทำให้ตาบอดได้ นะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ ประโยชน์นะครับของการลงทุนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็ ที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าช่วยลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิตอลนะครับ ช่วยธุรกิจ SME แล้วก็สามารถที่จะปกป้องให้คนไทยรู้เท่าทัน การใช้งานโลกออนไลน์นะครับ ก็ตอนนี้เรื่องของ การนำเอามาป้องกันเรื่องของมิจฉาชีพ เรื่องของการที่จะใช้ AI หรือว่าใช้เทคโนโลยีดิจิตอลไปในทางที่ผิดนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในพันธกิจที่ กูเกิล นั้นนำมาใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องที่3คือสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ตรงกับความต้องการของคนไทย ตอนนี้นั้น กูเกิล นั้นก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับ ที่เป็น AI ออกมานะครับ อย่างเช่น Google Art and Culture นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่รวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับ ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนั้นให้ผู้คนนั้นเข้าถึงได้มากขึ้นในทางช่องทางออนไลน์ มี Gemini นะครับ หลายๆคนก็คงเคยใช้กันแล้วนะครับ ก็มี Gemini ภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะคิดว่าจะพัฒนาทักษะการใช้งาน AI ของคนไทยให้เพิ่มขึ้นนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของข่าวการลงทุนของบริษัทยักษ์นะครับ ที่เข้ามาปักหลักลงทุนในประเทศไทย นะครับ ก็คือบริษัท Google นะครับ โดยประธานของการลงทุนของ Alphabet นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google นั้นก็เดินทางมาที่ประเทศไทยเองนะครับ วันนี้เราก็มีความชัดเจนในเรื่องของการประกาศแผนการลงทุนนะครับ ต่อไปเราก็คงเห็นความคืบหน้าของการที่ลงทุนในโครงการต่างๆเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ กับการลงทุนครั้งใหญ่ของ Google ในประเทศไทยนะครับ ลองแสดงความคิดเห็นไว้ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพราะอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ